วันนี้ถ่ายงานกับนิสิตกลูต้าก็สนุกค่ะ ทุกคนก็ยิ้มเยอะๆ ยิ้มอีก บิดอีก บิดอะไรอย่างนี้เราก็จะเหมือนกับว่าเออเราได้มาทำงานด้วย แล้วก็ทุกคนไม่เครียดด้วย แล้วก็เฮฮาค่ะ มันก็ทำให้เรามีความสุขแล้วก็สนุกกับวันนี้ค่ะ เบสเป็นคนใส่เสื้อผ้าสไตล์เสื้อ crop กางเกงยีนตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยต้องเอวลอย ไม่เอวลอยก็ต้องแบบเสื้อกล้ามโชว์แขนโชว์ผิวนิดนึง เทคนิคในการเลือกเสื้อผ้าเราก็ต้องดูว่าเราไปที่ไหน ตอนนี้คือเราแต่งหน้าอยู่เราก็จะแบบเออเป็นชุดกระดุมจะได้ถอดง่าย ถ้าแบบไปเที่ยวถ่าย YouTube เฉยๆ ก็จะเป็นสไตล์เราเลยค่ะ เสื้อ crop กางเกงยีน แต่ว่าถ้าเกิดไปงานส่วนใหญ่ก็จะใส่เป็นเดรส มันก็ต้องดูว่าเออสถานที่นั้นเราต้องใส่ยังไง ถ้าพูดตามตรงเลยนะคะก็คือทาครีมค่ะ ต้องบอกเลยว่าเบสไม่ได้เป็นคนที่ขาวตั้งแต่เกิด เป็นคนที่ไม่ค่อยแบบว่าฉีดหรืออะไรอย่างนี้ด้วย ถ้าพูดตามตรง คือส่วนใหญ่เบสก็จะทาครีมค่ะ ซึ่งครีมที่ประทับใจตอนนี้นะคะ ก็คือนิสิตกลูต้า เพราะว่าทาปุ๊บขาวปั๊บ มันเห็นได้ชัดว่าเอ้ยผิวเรามีออร่าขึ้นขาวขึ้นเหมาะกับการไปออกงาน แล้วก็ทำงานในวงการบันเทิงมากๆ เพราะว่าเราต้องมีความโดดเด่นแล้วมีออร่าตลอดเวลาค่ะ ที่เลือกใช้นิสิตกลูต้านะคะ เพราะว่านิสิตกลูต้าเนี่ยมีส่วนผสมที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ได้รับมาตรฐานนะคะ ผ่านการวิจัยมาแล้ว และที่สำคัญมากๆนะคะ ที่เร่งให้ผิวเรากระจ่างใส เพราะว่ามีตัววิตซีจากส้มมะขามค่ะ ก็เลยทำให้เบสมั่นใจว่าทาไปแล้วเนี่ย นอกจากจะได้ผิวที่ขาวแล้วนะคะ ยังบำรุงเราด้วยนะคะ ครบจบในที่เดียวค่ะ สำหรับใครนะคะที่ยังลังเลอยู่สำหรับตัวนิสิตกลูต้านะคะ อยากให้ทุกคนนะคะลองเปิดใจค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเบสทดลองใช้แล้วนะคะ อยากให้ทุกคนมั่นใจว่าสิ่งที่เบสใช้เนี่ยต้องดี the best แน่ๆค่ะ จริงๆสำหรับเบสอะเบสว่าผิวไหนก็สวยค่ะสำหรับเบสที่เบสแนะนำอะเพราะว่าสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มความ bright ให้ตัวเอง หรืออยากจะมีออร่าเวลาที่เราอะไปเจอคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองเบสก็เลยอยากแนะนำนิสิตกลูต้าค่ะเพราะว่าเป็นครีมที่เปลี่ยนผิวที่ the best จริงๆ ไม่งั้นเบสไม่แนะนำแน่นอนนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาลองกันดูค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากซื้อนิสิตกลูต้านะคะ สามารถหาซื้อได้นะคะที่ร้าน ซี เจ ทุกสาขาใกล้บ้านคุณทั่วประเทศได้เลยนะคะ หรือว่าทางออนไลน์ก็ได้นะคะ เพราะว่านิสิตกลูต้าเขามีทุกแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะคะที่นิสิตไทยแลนด์ค่ะ หรือจะ add ไลน์ก็ได้นะคะทุกคนที่ แอทนิสิตค่ะ หรือโทรก็ได้นะคะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สอง เก้า เก้า ค่ะ ไปจัดกันเลยทะเด